รถไม่มีใครเลย นั่งอยู่คนเดียว So empty the bus. นั่งอยู่คนเดียวบนรถเมล์ แต่ข้างล่างไม่รู้มีคนว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ชั้นสอง อยู่ข้างบนชั้นสอง ดีว่าวิ่งอยู่ในเมือง ถ้าวิ่งอยู่นอกเมืองไม่กล้านั่งคนเดียวนะเนี่ย กลัว ดีว่านี่นั่งอยู่ในเมืองกลางวันด้วย ถ้าเป็นกลางคืน ออกไปสายต่างจังหวัด สงสัยไม่กล้านั่งอันนี้ กลัว ไม่ต้องวิ่งแย่งโดยสาร ไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนอยู่บ้านเราเนาะ ถ้ารถว่างอย่างนี้โหวิ่งตัดหน้ากันเจ้าเจ้าจะต้องการผู้โดยสาร เดี๋ยวนี้อยู่ที่นี่เขาขับเป็นระเบียบ เขาขับไปตาม เป็นระเบียบ กับอยู่ในกฎของเขา ไม่ต้องมาแย่งผู้โดยสารกัน เขาก็มีรายได้ มีเบี้ยเลี้ยง จะดูว่าจะมีใครขึ้นมาไหมนี่กว่าจะ รถคันเบ้อเร่อเบ้อร่านั่งอยู่คนเดียว ส่องหาคนส่องหาเพื่อน จ้ะ นั่งอยู่คนเดียว เงียบเหงาจริงๆ ก็มีอยู่นะอยู่ผู้โดยสารข้างล่าง บางทีเขา คนเรา นั่งแบบไม่กี่ป้ายเขาก็ไม่อยากขึ้นมา น่าจะ ที่นั่งไม่กี่ป้ายก็ไม่อยากขึ้นก็เลยนั่งอยู่ข้างล่าง แต่เรานั่งไปเรื่อยๆเลยมานั่งข้างบนนะ น่าสงสารตัวเองจังเลยไม่มีเพื่อนเลยนั่งอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว I'm alone in the bus, Kevin. Nobody, only I alone. You see, very empty, a lot seat. นี่คือเวลา ไหนนี่ เวลาก่อนเที่ยงนะ 11 โมงกว่า ที่นี่ คนไหม คนขึ้นมาไหม อ้าวมีแล้วหนึ่งคน มีเพื่อนขึ้นมาแล้วหนึ่งคน สบาย เอาละตอนนี้เราเพิ่งจะ ฝึกทำ YouTube ฝีมือก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก่งถ่ายรูปก็ยัง ไม่ค่อย ถนัดกำลังฝึกหัดทำ YouTube ขอเพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คน น้องใหม่ที่จะเข้าในวงการ YouTube ด้วย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ